สยามเตือน เจ้าหมีจะกลับลำปางแล้ว เสียงแสนศึกเรียก และทุบประตูตึงๆ ทำให้สยามผวาลุกขึ้นนั่ง สลัดศีรษะ และทุบท้ายทอยจนหายงง แล้วจึงลุกขึ้นไปเปิดประตู ร่างของแสนศึก ก้าวขโยกขยเยกเข้ามาในห้อง พลางบอกน้องชายซ้ำอีก เจ้าหมีจู่ๆจะกลับลำปางไม่บอกใคร กำลังลาคุณพ่ออยู่ในห้อง แล้วจะให้ผมทำยังไงล่ะ ไปห้ามสิจะปล่อยให้กลับคนเดียวได้ยังไง ทำไมพี่ไม่ห้ามล่ะ มันเป็นเรื่องของพี่เมื่อไหร่แล้วจะบังคับให้อยู่บ้านเราได้หรือครับ ไม่ใช่บังคับ ถ้าจะกลับเธอควรจะไปส่ง คงโกรธที่ผมแยกไปคุยกับไอ้แก่นเมื่อค่ำวานกระมังครับ ไอ้นั่นเป็นเรื่องของเธอจะถามเจ้าหมีเอาเอง อย่าชักช้ารีบล้างหน้าล้างตาเร็วๆเด็กกำลังขนข้าวขนของลงมาใส่ท้ายรถแล้ว งั้นพี่ลงไปก่อน ไปคอยหลังๆไหมอย่าเพิ่งให้ไป ผมจะรีบแต่งตัว รับรองไม่เกิน10 นาที ผมแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จ แสนศึก เดินขยเยกย้ายสะโพกเพราะแผลที่ถูกยิงยังไม่หายสนิท ออกจากห้องหนองชัย และลงไปเตะอยู่หน้าเรือนพักของประกายรัศมี ดักบอกเด็กรับใช้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งขนของเจ้าลงไป เจ้าอาจจะยังไม่กลับวันนี้ เหลือชิ้นสุดท้ายนี้เท่านั้นค่ะ เด็กรับใช้ตอบ นั่นแหละ เอากลับขึ้นไปไว้ในห้องก่อน กระเป๋าเสื้อผ้ากลับขึ้นไปซะก่อนเลยก็ดี ท่านยังไม่ยอมให้เจ้ากลับวันนี้แน่ เห็นบอกว่าอีกวันสองวันถึงค่อยกลับ เด็กรับใช้ทำตามคำสั่งโดยดี แสนศึกซ่อนยิ้มในสีหน้า เดินกลับเข้าไปในห้องรับแขก ผู้เป็นประมุขของบ้านเหลือบเห็น ลองถามว่า ไอ้หยามยังไม่ตื่นหรือลูก ตื่นแล้วครับกำลังอยู่ในห้องน้ำ แสนศึกตอบ ไปบอกสิ เจ้าจะกลับเดี๋ยวนี้แล้วให้ไปเป็นเพื่อนหน่อย ไม่ต้องหรอกค่ะหมีไปเองได้ หมีเดินทางชินแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก หมีกราบลาคุณลุงละค่ะ หญิงสาวหลองขัดขึ้น โชคดีหลาน บอกคุณแม่ด้วยคุณลุงคิดถึง ว่างๆจะไปเยี่ยม หญิงสาวกราบประมุขของบ้าน แล้วเดินออกจากห้อง โดยมีประมุขของบ้านและแสนศึกเดินตามออกมาด้วย ไอ้หยามวิ่งตือลงมาจากชั้นบน เตลิดออกสนามไปทันก่อนถึงโรงรถ เจ้าจะกลับทำไมไม่เห็นบอกกล่าวมั่ง ไอ้หยามตอบว่า คุณกลับดึกนี่คะ หญิงสาวตอบอย่างยิ้มแย้ม งั้นผมจะไปส่ง ไม่ต้องหรอกค่ะลำบากเปล่าๆไม่ลำบากอะไรนี่แค่ลำปางผมเคี่ยนพักเดียวก็ถึง แสนศึกสะกิดผู้เป็นพ่อ ขยิบตาบอก ปล่อยสองคนนี่ตามลำพังเถิด พ่อเหลียงศิลเข้าใจภาษาใบ้ของลูกชายดี พยักหน้างึกงึกและยิ้มอย่างอารมณ์ดีแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องรับแขก ถามลูกชายยิ้มยิ้ม ลูกว่าไอ้หยามมันจะเข้าท่าหรือ เอาจริงเข้าเหลวเสียก็ไม่รู้ ไม่เหลวหรอกครับ น้องผมไม่เลวเลย นั่นไงครับลากแขนเจ้าหมีกลับขึ้นเรือนพักแล้ว พ่อเหลียงศิลมองผ่านกระจกออกไป เห็นอย่างที่ลูกชายบอก ถามอย่างสงสัยและคนวิตก มันทำอะไรของมันนะ ลากเขาขึ้นห้องจะเหมาะหรือ แสนศึกหัวเราะ พลางเล่าเรื่องที่ตนวางอุบายถ่วงเวลากลับของประกายรัศมีให้ผู้เป็นพ่อฟัง แล้วอธิบายในตอนท้ายว่า เด็กคงจะบอกว่ากระเป๋าอยู่ข้างบน ไอ้หยามของคุณพ่อเลยฉุดขึ้นไปเอากระเป๋าด้วยกันกระมัง เด็กถึงไม่ขึ้นไปยกกระเป๋า ไปยกกระเป๋าน่ะไม่เป็นไร กลัวมันจะอุ้มเขาขึ้นเตียงดื้อๆจะยุ่งกันใหญ่ สองพ่อลูกหัวเราะพร้อมกัน สยามไม่เป็นคนอย่างนั้นหรอกครับ เรื่องอย่างนี้เขาคงให้เกียรติคนจะมาเป็นเมีย ไม่ทำอะไรให้หมองใจกันแน่ แสนศึกว่า จริงอย่างที่แสนศึกว่าทุกประการ ครู่เดียว คนทั้งสองก็กลับลงมา ไอ้หยามหิ้วของเต็มมือทั้งสองเดินนำหน้าลงมาก่อน และตรงไปยังรถที่จอดเตรียมไว้ โยนกระเป๋าและของใส่ท้ายรถ ปิดเรียบร้อยแล้วเดินมาเปิดประตูให้หญิงสาว โค้งให้อย่างอ่อนช้อย <laughs> ไอ้หยามมันไม่เลวอย่างลูกว่าจริงๆ เวลามันเอาใจผู้หญิงเข้าท่า พ่อเหลียงศิลป์พูดกลั้วหัวเราะ ตาจับอยู่ที่ลูกชายยอดนักเลง แสนศึกไม่พูดว่ากะไร หัวเราะขันไปกับพ่อ และมองตามรถซึ่งเคลื่อนออกช้าๆไอ้หยามทำหน้าที่คนขับอย่างทะมัดทะแมง พอรถตั้งลำได้ เขาเร่งเครื่องปราดออกประตูบ้านไปอย่างรวดเร็ว รถมุ่งขึ้นเหนือด้วยความเร็วสูง เข็มบอกความเร็วอยู่ที่140ขับช้าๆหน่อยก็ได้ ฉันยังไม่อยากตาย ประกายรัศมีเตือนเสียงห้วนๆก็เห็นบอกจะรีบกลับ ฉันจะอยู่ได้ยังไง อยู่ให้คนเวทนาหรือ ใครเวทนาเรื่องอะไร เจ้าของบ้านเขาเด้อสิ เขาไล่ทางอ้อม ฉันอยู่บ้านเขาอยู่ไม่ติดบ้าน เมื่อคืนก็ไปเฝ้าแม่กันทั้งคืน ฉันไม่มีความหมายอะไร ใครบอก ผมไปบอกแก่นว่าผมรักเจ้าประกายรัศมีปานจะกลืนกินต่างหาก อย่ามาพูดบ้าๆกับฉันนะ ผมพูดจริงๆนะคุณหมี ฉันชื่อเจ้าประกายรัศมีณลานนาไทย ยาวไป ชื่อหมีตัวเดียวพอแล้ว อย่าดุนักเลย เดี๋ยวจะเป็นหมีไปจริงๆ ฉันอยากจะเป็น จะได้กัดคนสติไม่ดี ไอ้หยามหัวเราะชอบใจ เขาชะลอความเร็วลง เมื่อจะผ่านบ้านผู้ใหญ่ลานตรงทางแยกเข้าวัดเขานอ แล้วเหลียวลงถนนไป ทำไมอีกล่ะจะบ้าอะไรอีก ประกายรัศมีถามเสียงห้วน ผมมีธุระจะบอกผู้ใหญ่ลานสักสองสามคำ เขาตอบ แล้วตะโกนเรียกผู้ใหญ่ลานเอ็ดอึง พอผู้ใหญ่ลานวิ่งลงมา เขาชะโงกหน้า บอกว่า หนาผู้ใหญ่ ผมจะไปลำปาง ไปขอมั่นเจ้าหมี กลับมาจะบอกกำหนดแต่งงาน ผมไปแล้วนะหนาผู้ใหญ่ พูดจบ เขาเคลื่อนรถอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ผู้ใหญ่ลานยืนอ้าปากหวอมองตามรถอย่างงงงัน ไอ้หยามหัวเราะคลึกครื้น คนบ้า ทำอะไรบ้าๆหญิงสาวแผดเสียง หลายบ้าแล้วนะครับคุณหมี ระวังผมบ้าขึ้นมาจริงๆน่าดูนะจะบอกให้ ขับป่าเข้าป่าแม่บงไปอยู่กับลิงข้างบางชะนีจะยุ่ง หญิงสาวเบมปากนั่งตัวตรง ผมเป็นคนพูดจริงทำจริงเสมอ เพราะงั้นอย่าให้ผมโมโห เขาพูดขึงขัง ดูถูกกันเหลือเกิน คอยดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไปสาบานกันที่ศาลพระเสื้อเมืองเมืองชากังลาวไหมล่ะ หญิงสาวไม่ตอบ ผมสาบานได้ ผมไม่เคยรักใครเลยนอกจากเจ้าหมีคนเดียว คุณไกลหลีกทางให้อย่างเต็มใจ เพราะผมบอกเขาว่าผมรักเจ้าหมีอย่างสุดจิตสุดใจ พี่แสนอย่างว่าเจ้าหมีกับผมเหมาะสมกันที่สุด เหมือนกิ่งทองใบหยก หญิงสาวหน้าแดงด้วยความอาย ปากเหม็มเมินมองออกนอกรถ ไม่แวะเมืองชากังลาวก็ไม่เป็นไร ไปแวะเมืองตาก ไปกราบเจ้าพ่อตากสินมหาราช แล้วสาบานกับท่าน เราจะรักกันเหมือนปลารักน้ำ เหมือนพระจันทร์รักฟ้า ฉันเกลียดคุณ หญิงสาวตะโกนใส่หู ไอ้หยามยิ้มกว้าง พูดต่อ รักเหมือนหมารักเจ้าของก็ได้ เอา รักเขาข้างเดียวเป็นเกลียวกลมใครจะทำไม ฉันพูดกับคนอย่างคุณเสียปาก ไม่มีอะไรดี ตามฉันมาเพื่อจะยั่วประสาท ฮัทเชย แหมถ้าจะเป็นหวัดเสียแล้ว ชักจะตาลายๆ ขับรถลงถนนดีไหมเหรอ พูดจบ เขาก็แกล้งขับรถเป็นงูเหลือย ประกายรัศมีเฉยไม่แสดงอาการหวาดกลัวแม้แต่น้อย กลับพูดว่า ตายเสียก็ดีนั่งรถกับคนบ้า กว่าจะถึงบ้านคงคลั่ง รถกลับวิ่งเลียบและเร็วขึ้นอีก ไอ้หยามปิดปากตัวเองเงียบ ตั้งหน้าตั้งตาขับรถ ตาจับอยู่ที่ผิวถนนเบื้องหน้า รถผ่านกำแพงเพชร เมืองชากังลาวในอดีตในสมัยขอมเลืองอำนาจ เขาเปิดปากหาวและบ่นงึมงำ เมื่อคืนฟาดเหล้าดึกไปหน่อย แม่ ตาจะหลับให้ได้เชียว จอด ฉันขับเอง มีหน้าที่นั่งก็เฉยเสียมั่ง พูดมากเดี๋ยวบวกกับรถเมล์หรอก เขาดุ ก็ง่วงจะขับยังไง กลัวตายก่อนมั่นหรือไง หญิงสาวโกรธและหมั่นไส้จนลืมตัว ฟาดกำปั้นลงบนหัวไหล่ของเขาดังตบ ไอ้หยามสะดุ้ง รถฉลับจะออกนอกทาง เขารีบหักพวงมาลัยกลับเข้าทางเดิม รถสิบล้อผ่านมืดไป เสียงลมผ่านรถดังอู้ ไอ้หยามจอดรถ มองหน้าหญิงสาวตาเขียว ประกายรัศมีเองก็ใจหายวูบ ตกใจจนหน้าซีดขาว เหงื่อซึมออกมาเต็มหน้า ทั้งที่ภายในรถเย็นฉ่ำด้วยเครื่องปรับอากาศ นี่แหละเขาว่าล่นหาที่ตายละ ไอ้หยามบนเสียงดุดุ พลางเครื่องรถออกวิ่งต่อและสอนเหมือนสอนเด็ก ทีหน้าทีหลังอย่าเล่นพันหนีอีกตายมาหลายศพแล้วรู้หรือเปล่า หญิงสาวรู้ตัวว่าผิด ไม่โต้ตอบว่ากะไร นั่งเอาหลังพิงเบาะ แล้วหลับตา รถแวะเติมน้ำเติมน้ำมันที่ปั๊มเมืองตาก หิวหรือยัง ไอ้หยามถาม ไม่หิว หญิงสาวตอบ ไอ้หยามร้องเพลง คุณจะงอนมากไปรู้ไหมแก้วตา ชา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  เคาะนิ้วกับพวงมาลัยรถเป็นจังหวะ และขับรถออกจากทางไปอีก คุณจะไปไหน หญิงสาวถามอย่างแปลกใจ ไปกราบเจ้าพ่อตากสินมหาราชไง เขาตอบ หญิงสาวนั่งเงียบ เราเป็นคนไทย ต้องเคารพบรรพบุรุษผู้กู้บ้านผู้กู้เมืองเพื่อเป็นสิริมงคล เขาว่า หญิงสาวเอนกายแนบกระเบาะ และหลับตาลงอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ไอ้หยามพูดหัวเราะว่า ผมมันเป็นคนท่ามากและมากเรื่อง จะไปไหนทีก็อย่างนี้แหละ มัน เชิญมันไปคนเดียวเถิดฉันไม่มันกับคุณหรอก คนบ้า หญิงสาวได้แต่นึกในใจ ไอ้หยาบไม่สนใจ ขับรถไปจอดตรงหน้าศาลเจ้า เปิดแต่แป้นๆ3 ครั้ง เหลียวกราบลงที่พวงมาลัย ขณะหญิงสาวยกมือไหว้บ้าง เขาพึมพำค่อนข้างดัง ไอ้หยามขอสาบาน ไอ้หยามรักเดียวใจเดียว ขอให้สัญญากับพระองค์ว่า ไอ้หยามจะรักเจ้าประกายรัศมีคนเดียว ไอ้หยามรู้จักรักและถนอมรัก ขอพระองค์จงบันดาลให้เจ้าประกายรัศมีเผยยิ้มกับข้าพระองค์หน่อยเถิดพระเจ้าค่ะ แสนจะขัน หญิงสาวไม่อาจจะกลั้นเสียงหัวเราะไว้ได้ จึงปล่อยคิกออกมา ไอ้หยามปล่อยกาก ประกายรัศมีสะดุ้ง ใบหน้าบึ้งทันควัน แต่ไอ้หยามไม่สนใจ ก้มกราบลงตรงพวงมาลัย พูดงึมงำ เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ไอ้หยามกราบลา จะรีบเอาตัวเจ้าสาวในอนาคตไปส่งบ้าน ชักช้านักคุณแม่เขาจะเข้าใจผิด สมัยนี้คนมันเสื่อมจากศีลธรรมเหลือเกิน เชื่อใจใครไม่ค่อยจะได้ เขาเคลื่อนรถออกพร้อมกับผิวปากเพลงต้นตระกูลไทยอย่างขนึกขนอง จากตากไปถึงเถิน ระยะทางประมาณ90 กิโลเมตร ไอ้หยามขับรถไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เราซื้อโป่งขามกันไหม เขาชะลอรถให้ช้าลงเกือบคลานแล้วถาม ใครจะซื้อก็ซื้อ ฉันไม่ซื้อ ผมไม่ได้เตรียมแหวนมามั่น อยากจะเลือกเอาไปมั่นเจ้าสักวง เจ้าประกายรัศมีโกรธจนหน้าแดงและน้ำตาคลอ ไอ้หยามตบปากและด่าตัวเอง ไอ้หยาม ปากแกไม่ถูกประเทศเลย ปากหมา หยุดพูดสักทีสิ แกดูถูกอย่างเจ้าประกายรัศมีได้หรือ เขาเป็นเพชรน้ำหนึ่งของเมืองเหนือไม่รู้หรือ ถามเองตอบเอง รู้ครับผม หล่อเล่นล็อก ขอโทษนะขอรับ อโหสิ เคลื่อนรถวิ่งต่อไป และไม่ทันถึงเที่ยง รถก็เข้าสู่ตัวเมืองลำปาง หาอะไรกินกันเสียก่อนค่อยเข้าบ้านนะคุณหมีนะ เขาพูดกับหญิงสาวอย่างยิ้มแย้ม หญิงสาวไม่ตอบ ไอ้หยามถือว่าการนิ่งเป็นการยอมรับ เขาจึงแวะเข้าจอดหน้าภัตตาคารแห่งหนึ่ง หญิงสาวก้าวลงจากรถ ทำท่าลีลอเหมือนจะเดินตามเขาเข้าไปในภัตตาคาร พอไอ้หยามเผลอ หญิงสาวก็ปาดไปขึ้นรถหมา บอกให้ไปส่งบ้านทันที กว่าไอ้หยามจะรู้ตัว หญิงสาวก็หายตัวไปแล้ว เขายืนงงอยู่ชั่วครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปในภัตตาคารเพียงคนเดียว ไม่กินก็อยากกินสิวะ ท้องเราเมื่อไหร่ เขาบ่นอยู่ในใจ เขาดื่มเบียร์แกล้มกับสลัดเนื้อสันหนึ่งจานก็อิ่ม แต่ยังนั่งแช่อยู่ และดื่มเบียร์ต่อเป็นชั่วโมงชั่วโมง กว่าจะออกจากภัตตาคารก็ตะวันบ่ายคล้อย เขาแหงนหน้าขึ้นมองตะวัน เห็นว่ายังมีเวลาเหลือเฟือ จึงขับรถเตลิดออกนอกเมืองไปอย่างไม่อาทรหลอนใจ ไอ้หยามกำหนดในใจ จะเข้าบ้านเจ้าประกายรัศมีตอนพบค่ำ เข้าใต้เข้าไฟ เขานึก และเขาก็ทำตามที่นึก ไอ้หยามนำรถเข้าไปจอดหน้าบ้าน กาบแก้วแม่ของประกายรัศมีปลาดมาถามอย่างหลอนลน ตายจริงไปไหนมา หนาให้คนออกตามหาทั่วเมือง ไม่พบ โทรทางไกลไปปากน้ำโพ ทางโน้นบอกว่าไม่เห็น ตกใจกันใหญ่ นึกว่าเป็นอะไรไปที่ไหนเสียแล้ว ผมไปที่โปงแสงทองมาครับ เที่ยวแก้กลุ้ม เจ้าหมีอยู่ไหนล่ะครับ เขาตอบ ถูกหนาบน หนีไปนั่งอยู่ที่สุมเล็บมือนางโน่น ผมต้องกราบขออภัยที่ทำให้วุ่นวาย เดี๋ยวผมจะโทรไปบ้านบอกคุณพ่อก่อนนะครับ หนาโทรก็ได้หรอก รีบไปพบแม่หมีเขาเสียเถอะ นั่งใจไม่ดีอยู่หลายชั่วโมงแล้ว เลิกครับ ถูกหนาเทศเอาหลายกัน รีบไปพบเสียจะได้สบายใจ เดี๋ยวหนาจะให้คนจัดอาหารไปให้ทานกันที่นั่น ขอบคุณครับ เขายกมือไหว้ แล้วเดินตัวปลิวไปยังซุ้มเล็บมือนางอย่างกระปี้กระเป๋า พอไปถึงก็ตรงลี่เข้าไปนั่งคู่บนชิงช้า ขวาล่างหญิงสาวเข้ากอด และจุ่มพิษแก้มเสียฟอดใหญ่ ชื่นใจ เขาถอนจมูกออกจากแก้มผ่องนวล พลางพูดเสียงใส ฝ่ามือหญิงสาวฟาดเข้าเต็มแก้มไอ้หยามเสียงดังสนั่น ไอ้หยามนั่งเซ่อ ลูบแก้มป้อยๆใจใหญ่จึงบอกหญิงสาวว่า มันจริงๆ ตบอีกสิหมีจะได้หายโมโห หญิงสาวตกใจไม่น้อยที่ทำอะไรรุนแรงด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ แต่เก็บความตกใจและเสียใจไว้เงียบๆโดยไม่ปิปากพูด โดนเสียอย่างงี้มั่งก็ดี ตรงนี้แหละผมเคยตะบันคุณไกลเสียกลิ้ง ตาหนีผมโดนเองมั่งถึงรู้ว่ามัน ตบอีกสิหมี ตบให้หายแขน แล้วเราจะได้พูดตกลงกำหนดวันมั่นกัน คุณจะยังมีหน้ามามั่นฉันอีกหรือ ประกายรัศมีเสียงเขียว เชิดหน้าคอตั้งตรง โถ พูดอะไรเช่นนั้น เรื่องมั่นเรื่องหมายมันต้องมีหน้าสิถึงจะมั่นกันได้ คนไม่มีหน้าใครเขาจะรับมั่นเล่า อย่าอย่างนั้นอย่างโงนเลย เรารักกัน พ่อแม่พี่น้องก็เห็นดีเห็นงามกันทั้งนั้น เราดีกันเสียเถิดจะได้มีเวลาชุ่มชื่นหัวใจกันมั่ง ไอ้หยามดึงมือหญิงสาวมากุม หญิงสาวกระตุกมือกลับ ไอ้หยามตามขวามากุมไว้อีก และไม่ยอมปล่อย เลิกโมโหผมเสียเถิด ล้อเล่นแค่นั้นโกรธด้วยหรือ เขาอ้อนบอน ประกายรัศมีใส่งอน ย้อนเอาว่า คุณคงคิดว่าฉันน่ะง่ายนักสิ ใครว่า คิดยังไม่เคยคิดเลย เขาตอบ ถ้าไม่คิดทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ทำยังไง กอดแล้วหอมแก้มฉัน ก็ผมรักของผมจะให้ผมทำอะไรดีกว่านั้น เขาตอบซื่อๆ คนเราโกรธกันมาตลอดทาง ทำอย่างนั้นก็ดูถูกกัน ผมยั่วเล่นเท่านั้นเอง ทำอะไรไม่รู้ประเทศ ก็ผมเป็นคนไม่เป็นประเทศมานานแล้วนี่ครับ เมื่อบ่ายคุณไปไหน หญิงสาวเปลี่ยนเรื่องถาม เสียงยังห้วนอยู่ ไปดูที่ที่เราเคยท่องเคยเที่ยว ปงแสนทองขอรับกระผม แนะเล่นอีกแล้ว หญิงสาวกลั้นหัวเราะด้วยการเมินหน้าหนี ครับ ผมจะไม่เล่นอีก คุณทำให้ฉันถูกดุรู้หรือเปล่า คุณหนาเพิ่งบอก คุณแกล้งฉันใช่ไหม นิดนิด เขารับอย่างน่าเอ็นดู นิสัยอย่างนี้ไม่ดี ถ้าจะมั่นฉันต้องทิ้งนิสัยอย่างนี้เสีย รับรอง นิสัยเก่าๆผมไม่เหลือไว้ให้ระคายเคืองหัวใจคุณ ฉันจะเชื่อได้ยังไง สาบาน เขายกมือขึ้นแบดูระดับดู คุณนี่ไม่ไหวจริงๆ พูดจริงๆทำเป็นเล่นอยู่เรื่อย นี่แหละ เขาว่าลิงหลอกเจ้า ไม่เอานา เลิกด่าเสียทีเถอะนาหมี ของพันนี้มากนักมันเซ็งรู้ไหม ต้องให้พอหอมปากหอมคอ สิ้นคำ เขารวบร่างของหญิงสาวเข้ามากระชับกอดแนบอก หญิงสาวดิ้นพอเป็นพิธี แล้วปล่อยให้ร่างอยู่ในอ้อมแขนของเขาโดยไม่ขัดขืน มิหนำยังจุมพิษตอบเขาอย่างดูดดื่ม คล้ายกับทรายซึ่งถูกแดดเผาแห้งสนิท พอฝนโปรยลงมาก็ดูดซึมอย่างรวดเร็วยังไงอย่างนั้นทีเดียวเชียว จบตอนที่ 90 อวสานเรื่องแควเสือแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังเรื่องต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ